เนี่ย
เห็นยังอ่ะ
เนี่ยเออเนี่ย
ในขา
อืม โอ้ตกหลุมอีกแล้ว เกือบ เนี่ยจะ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 ฉายหน้ามัน ฉายเออ
เปิดไฟโทรศัพท์ด้วย
เกิดไงเฮ้ยเฮ้ยลงไปแล้ว
อย่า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  พี่อ่ะ
อืม
อยู่บ้านก่อนมึงเลยไหม
เออ เหนื่อยแป๊บนึง
ยืนอยู่
โอ้ยโอ้ย โอ้ยเหี้ยเดี๋ยวไอ้นี่ลงไป ดินโอ้ เฮ้ย โอ้ เหนื่อยเว้ยเลี้ยงงัวเนี่ย
ต้องผูกขาเนี่ย
ผูกขาหน้าไง
ผูกตัวไม่ได้เออผูกขาหน้า
ผูกขาหน้าผูกผูกขาไอ้
ผูกตัวไม่ถึงนะ
อืม ผูกขาหน้าขาเนี่ยช่วยดึง
ลงแขนมาด้วย